ฉันมีความฝัน และฉันต้องทำให้ได้ จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
บักคำพานที่คนซา หยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันซัวคักที่ลืมดูแล
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
เสียบหูให้ตั้งหลายหน เสียบหล่นเสียบหล่นตั้งห้าหกที ตกใจตื่นตอนตีสี่ แหม เสียดายจัง เฮ้อ เสียดายจัง
โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรีให้ลูกมีคนรักคนเมตตา ให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมากมาย
ลมเอยลมเจ้าผ่านพัด พาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
อยากบอกฮักว่าข้อยฮักเจ้า คงบ่มีโอกาสเว้า ในยามเช้าตื่นมาบ่มีเจ้าแล้ว
ฮอดหน้าหนาวแล้วเด้อ ปีนี้เธอไปกอดไผ ยามลมหนาวสูนกายคิดฮอดกันบ่น้อ
เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่น ลมพัดเย็นเย็น เดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควาย ควายก็แลเล็มหญ้า
ไม่มีทางหนี ได้เลย ฉันเลยต้องเอ่ยปาก บอกรักเธอ รักเธอมานานแสนนาน
อดีตมันเคยพัง ปัจจุบันน้องเลยกลัวบ่ได้ซัว ที่น้องคบหลายหลายก็แค่เตรียมตัวเตรียมใจ ถ้าหากมื้อใด อ้ายถิ้ม
ก็ในเมื่อคนมันเซา รักมันบ่อยากไปนำกันแล้ว คันสิแจวไปผู้เดียวก็คงสิจ่มอยู่เบิดปี
แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร วันนี้ยิ่งรัก รักกว่าเดิมด้วยซ้ำไป
ใจพี่ลอยล่องไปบนนภา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง
น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจนสิพอ พอสิฆ่าคนจั่งมึงให้ตายไปจากใจ เคียดที่คักคักเบิดเหล้าจักว่าจักไหก็ยังบ่ตาย
บ่แม่นหมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง หว่านแหลงนางก็นำใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮัวซา
เขามีคนใหม่แล้ว จื่อในใจสิเฮ็ดจั่งใดเขาก็บ่กลับคืนมา
อ้ายลอยไปมีเขา แล้วมาบอกเลิกเรา มื้อนี้สิขอคืนดี
กูจำบ่ได้แล้ววันวาเลนไทน์เคยให้ดอกไม้กุหลาบดอกนั้น เสื้อคู่ของเฮาเป็นสีชมพูลายดอกไม้
ลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก ต้องโดนสะกดให้ยิ้ม
รักกับหนุ่มไวทอง เป็นคู่ครองน้องจะสำบาย หนุ่มฉกรรจ์ยังมีไฟ ยังมีลายเกมรักไม่เจือนจาง
ชอบบรรยากาศแห่งการร่ายรำ มีอะไรร่วมลงกับเพื่อนรู้ใจ จะหาสุขใดไม่มีเปลี่ยนบาน
บ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้น บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนี้ หัวสะพานตรงกัน อาบน้ำกันเห็นกันทุกที อืมมามาสิข้ามคลองมารักกันรักกัน
อยากเจอหน้าเธอเหลือเกิน วันใดที่ไม่ได้เห็น ฉันทำอะไรไม่เป็น เพราะใจมันเฝ้าแต่รอ
จะเป็นจะตายยังไงก็ขอให้เพียงได้เจอหลงรักนิดนิดใจทั้งใจก็ยังเพ้อถ้าไม่ได้เจอถ้าไม่ได้เห็นเหมือนเป็นโรคหัวใจ
บ่แม่นหมาวัดแล้วก็บ่ได้ใจนาง หว่านแหลงนางก็ดังใจนางไว้บ่ได้ เฮ็ดดีปานใด เฮ็ดดีปานใดเจ้าก็บ่ฮัวซา
โธ่ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว สามสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนน่าจีบ
หมีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนี่ชักชักอยากจะเห็น อยากสัมผัสหมีตัวเป็นเป็น อยากจะเห็นเห็นหมีแพนด้า อยากจะรู้มันอยู่ยังไง มันกินอะไรถึงได้โตมา
ที่เป็นตัวฉันที่เป็นคนแบบนี้ เป็นคนแบบนี้ที่เสียดายไม่มี
โอ
ม มัวเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่ สิ้นสดใสแสนเศร้า มัวหลงเชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่าคาถา